สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัวเคมีปรับสภาพน้ำใสนะครับ ปรับน้ำในสระว่ายน้ำให้ใสเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เคมีปรับน้ำใสคุณภาพดี Crystal Clear Water ครับ Crystal Clear Water นะครับ Crystal Clear Water ครับ 3.8 ลิตรนะครับ บรรจุ 3.8 ลิตร เป็นถังที่หิ้วได้สะดวกสบายนะครับ มีหูหิ้วแบบนี้นะครับ 3.8 ลิตรปกตินะครับ ถ้าเป็นเคมีที่ทำหน้าที่ปรับน้ำใสนะครับเร่งการตกตะกอนราคาก็จะ อยู่ที่1,000 กว่าบาทนะครับ คุณภาพใกล้เคียงกันนะครับ แต่ราคาสูงมากนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเคมีคุณภาพที่ คุณภาพดีครับ แต่ที่สำคัญนะครับ นอกจากคุณภาพดีก็คือ ราคาประหยัดสุดคุ้มครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ที่เห็นอยู่ครับตัวนี้นะครับ 3.8 ลิตร ราคาไม่ถึง 500 บาทนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ ทำหน้าที่อะไรบ้างตัว Crystal Clear Water นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือทำหน้าที่ ปรับน้ำในสระว่ายน้ำให้ใสเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อถัดมาก็คือตะกอนที่มีขนาดเล็กๆ ที่มันลอยอยู่ในสระว่ายน้ำนะครับ เราทำให้ตะกอนเล็กๆพวกนี้นะครับ กลายเป็นตะกอนที่มีขนาดใหญ่นะครับ ตกลงที่พื้นนะครับ ทำให้น้ำเคลียร์ทำให้น้ำใสมากยิ่งขึ้น ส่วนตะกอนก็ดูดตะกอนทิ้งออกไปนะครับ ข้อถัดมาก็คือเป็นการปรับค่า pH สมดุลค่า pH ไม่ให้ pH เป็นกรดหรือเป็นด่างมากจนเกินไปนะครับ ข้อถัดมาก็คือตัวนี้ Crystal Clear นะครับ เป็นเคมี ปรับน้ำให้ใสที่ใช้ได้กับทุกระบบกรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรองทรายกรองผ้ากรองคาทิตนะครับ ใช้ตัว Crystal Clear Water ได้นะครับ คุณภาพดีนะครับ ปริมาณการใช้เรามาดูปริมาณการใช้กันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวใส่เพื่อบำรุงรักษานะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันมีตะกอนแขวนลอยนะครับ เราใส่ป้องกันน้ำขุ่นเนี่ยเติม 10-20 มิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำ 1 ลูกบาศก์เมตรหรือ 1 คิวนะครับ ทุกๆ 1 หรือ 2 สัปดาห์นะครับ แล้วแต่สภาพน้ำนะครับ ถ้าช่วงไหนที่ฝนลงเยอะหน่อยก็นะครับใส่ทุกสัปดาห์ อันนี้คือใส่ป้องกันนะครับ ไม่ให้น้ำขุ่นป้องกัน แต่ถ้า กรณีที่ 2 ถ้าเป็นน้ำที่ขุ่นแล้วนะครับ น้ำขุ่นต้องใส่เยอะหน่อยนะครับ ปริมาณการใช้ครับ 60-100 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1 คิวหรือ 1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้ใส่ทุก เปิดนะครับ ระบบเวลาใส่เวลาเติมแล้วเนี่ยนะครับ เทรอบๆสระ เปิดเครื่องกรองประมาณ 6-12 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้แล้วก็ค่อยปล่อยให้ตกตะกอนนะครับ น้ำก็จะ เริ่มใส ตัวนี้นะครับก็ ใส่ปริมาณเท่านี้ใส่เมื่อมันเกิดน้ำขุ่นนะครับ เกิดน้ำขุ่นที่ดูแล้วว่ามันขุ่นมากนะครับก็เติมปริมาณ 60 ถึง 100 ml นะครับ ต่อน้ำ1คิว นะครับส่วนข้อที่3นะครับช่วยให้ระบบการกรองมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นให้เติม 5-10 มิลลิลิตรต่อน้ำ1คิว ข้อสุดท้ายข้อที่3นี้เติมน้อยสุดนะครับคือเราให้ ระบบเนี่ยนะครับมีการฟอร์มตะกอนที่มันโตขึ้นมานิดเดียวนะครับเพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะไปตะกอนชิ้นเล็กๆเนี่ยไปติดอยู่ที่ถังกรองได้นะครับไม่ว่าจะกรองทรายหรือกรองผ้าพอมันมีอนุภาคมีขนาดของตัวตะกอนนี้ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะไปติดอยู่ที่ถังกรองได้นะครับแล้วก็ทั้งป้องกันนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาน้ำขุ่นปรับน้ำให้ใสเร็วแล้วก็รวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพการกรองนะครับ3หน้าที่การกรองด้วยกันนะครับนี่คือ Crystal Clear Water นะครับ เคมีปรับสภาพน้ำใส คุณภาพดี แต่ราคาถูกที่สุดแน่นอนวันนี้พบกันในหน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop นะครับขายดีแน่นอนครับตัวนี้ เปิดตัวมานะครับไม่กี่วันก็ ขายดีแน่นอนด้วยสูตรเคมีที่ นะครับ ใช้ทดลองมากับสระว่ายน้ำแล้วมีประสิทธิภาพมาก นะครับ Crystal Clear Water ครับมีจำหน่ายทั้งในหน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop รวมไปถึง นะครับ Shopee Lazada วันนี้นะครับผมวิชาจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมครับมองหาเคมีที่คุณภาพดีแบบนี้ต้อง winwinpool เท่านั้นครับ ใช้ได้ทั้งสระบ้านนะครับสระโรงแรมรีสอร์ทนะครับพวกนี้คุ้มค่าแน่นอนเพราะราคาไม่แพงวันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ